เช็คอัปเดตเกษตรกรเฮเร่งเยียวยาเกษตรกร สิบแปด จังหวัดภายในเดือนนี้ ตรวจสอบในพื้นที่ตนเองด่วนเช็คเลยจะได้อะไรบ้าง กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายน กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผม คนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ เช็คอัปเดตล่าสุดเกษตรกรเฮเร่งเยียวยาเกษตรกร สิบแปด จังหวัดภายในเดือนนี้ ตรวจสอบในพื้นที่ตนเองด่วน ซึ่งมีรายงานจากพื้นที่ว่า เจ้าหน้าที่รัฐเร่งสำรวจให้ความช่วยเหลือเกษตรกร ตามที่เคยลงทะเบียนความเดือดร้อน ไว้นั้น ล่าสุดการประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหา ของสภาเครือข่ายประชาชนอีสาน หรือสอสและสภาประชาชนสี่ภาค ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำชับคณะทำงานแก้ไขปัญหาหนี้สิน ให้เร่งสำรวจความต้องการตามข้อเรียกร้องของสมาชิกอีก สิบแปด จังหวัด ให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ เพื่อเร่งช่วยเหลือเกษตรกรดังนี้ หนึ่ง การจัดสรรที่ดินทำกินเพิ่มเติมให้เกษตรกรในพื้นที่แปลงว่าง สอง ส่งเสริมฟื้นฟูอาชีพเกษตรกร สาม จัดหาแหล่งน้ำทั้งบนดินใต้ดินให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ขาดแคลนน้ำ เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตร การดำเนินการจัดหาแหล่งน้ำในพื้นที่นำร่องก่อนขั้นต้น สาม จังหวัดได้แก่ จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดลพบุรี และจังหวัดเพชรบุรี โดยจะมีการขยายผลในพื้นที่อื่นๆ โดยที่ประชุมได้รับทราบความคืบหน้า การดำเนินงานของคณะอนุกรรมการในการแก้ปัญหาได้แก่ สภาเครือข่ายประชาชนอีสาน สอส และสภาประชาชนสี่ภาค ซึ่งประกอบไปด้วย คณะอนุกรรมการการแก้ปัญหาที่ดินและป่าไม้ สอง คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกร สาม คณะอนุกรรมการส่งเสริมและฟื้นฟูอาชีพภาคเกษตร สี่ คณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำทั้งระบบ ในการดำเนินงานที่ผ่านมาทั้งสี่คณะ ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานเพื่อลงพื้นที่ปฏิบัติงาน และนำข้อมูลกลับมาพิจารณาแก้ไขปัญหาตามข้อเรียกร้องของประชาชนและเกษตรกรทั่วประเทศ โดยมีการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ราย ที่ได้รับความเดือดร้อน อาทิ การชะลอการดำเนินคดีทางกฎหมาย ในการถือครองที่ดินพื้นที่สปก.ที่มีการบุกรุก การแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกรค้างชำระเช่าซื้อที่ดินทำกิน ทั้งหนี้สินทั้งในระบบและนอกระบบ ซึ่งได้มีการแก้ปัญหาแล้วโดยธอส.และธนาคารอื่นๆของรัฐ ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ